เฮ้ยไอ้จมูกโตไปผาหมีเท่าไหร่วะ
นี่ หน้าตาก็ดีทำไมพูดจาไม่มีมารยาทแบบนี้ล่ะครับเนี่ย หนึ่งร้อยบาทครับ
ฮะหนึ่งร้อยมอไซค์กากๆแบบนี้เนี่ยนะคิดหนึ่งร้อยค่าน้ำมันไปผาหมีเนี่ยมันแค่ยี่สิบบาทเองแต่มึงเรียกหนึ่งร้อยนี่มันกำไรห้าเท่าตัวเลยนะเว้ย
มอไซค์กากๆงั้นเหรองั้นคุณลองมาขับดูไหมล่ะจะได้รู้ว่ามันขับยากแค่ไหนอ่ะก่อนที่จะสตาร์ทรถได้นี่มันลำบากนะคุณเข้าใจไหม
งั้นมึงก็หลบไปกูขับเองหลบไปดิ
อ่ะลองดู
มอไซค์กากๆเนี่ยควรเปลี่ยนแล้วนะกากเหมือนหน้าเจ้าของรถเลยเนี่ย
มาอ่าเอาเข้าไปสรุปขับเป็นไหมครับเนี่ยจะได้ไปไหมเนี่ย
เฮ้ยเงียบๆกูเพิ่งขับครั้งแรก
ฮะ อะไรนะ เมื่อกี้ว่าอะไรนะ
เพิ่งขับครั้งแรกเงียบไปมึงอะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เอ้าเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ฮะ
เออ น่าจะน้ำมันหมดนะครับ
เอ้าแล้วทำไมไม่เติมอ่ะ
เอ้า เติมมากเติมบออะไรตอนนี้ผมเป็นลูกค้านะครับคุณน่ะเป็นคนขับคุณก็ต้องเป็นคนเติมสิครับ
เออว่ะ เออแล้วปกติเวลาเจอสถานการณ์แบบนี้พวกนายแก้ปัญหากันยังไงอ่ะ
ก็ให้ลูกค้านั่งอยู่บนรถแล้วก็คนที่ขับอะลงไปเข็นครับ อ้าว มัวนั่งเซ่อทำไมล่ะก็ลงไปเข็นสิ
อ๋อ
เข็นไปเติมน้ำมันไป
โอโอเค เอาขาอย่างสิ อ่ะ อ่ะพร้อมนะ
อ่ะเข็น ออกแรงหน่อย
โอ้
ออกแรงออกแรง ออกแรงทางนู้น
มันลื่น
ไปออกแรงไม่เป็นไรหรอกเป็นผู้หญิงอ่ะต้องแข็งแรง
อืมอี
อุ้ย
โอ้ย โอ้ย เหมือนเสียงยางแตกเลยอะ
ฮะ เอองั้นเดี๋ยวผมไปเช็คดูก่อนนะว่ายางหน้าหรือยางหลังที่แตกแป๊บนึงนะ เออถ้ายางหน้าแตกเนี่ยถ้าเปลี่ยนก็อยู่ที่เส้นละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทแต่ถ้ายางหลังแตกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยยี่สิบบาทแป๊บนึงนะ ไอ้ยอ ยางหลังแตกจริงด้วยโอ้เออยางหลังแตก เส้นละสองร้อยยี่สิบบาทเออ ค่าน้ำมันห้าสิบบาทแล้วก็รวมที่ไปส่งดอยผาหมีหนึ่งร้อยบาทก็เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วก็บวกกับยางเส้นนี้สองร้อยยี่สิบบาททั้งหมดรวมกันเป็นสามร้อยเจ็ดสิบบาทครับผม
เออเออสามร้อยเจ็ดสิบบาทเนาะ
ครับพูดอีกก็ถูกอีกครับ
เออ นี่ค่ะ
อ๋อ ขอบคุณนะครับ
งั้นฉันไปก่อนนะ
อ๋อโอเคถูกแล้วขอบคุณครับเฮ้ยรีบไปไหนอ่ะคือยังไม่ถึงดอยผาหมีเลย
เออรถมอไซค์นายมีปัญหาขนาดเนี้ยฉันไม่กล้านั่งแล้วแหละดีไม่ดีถ้าฉันนั่งไปนั่งมามีหวังได้ซื้อรถคันใหม่ให้นายแน่ๆเลยอ่ะงั้นฉันฉันไปก่อนนะ
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวน้องนั่งแล้วก็เดี๋ยวพี่เข็นไปถึงดอยผาหมีก็ได้กรรมกรไม่เอาเหรอวันพระไม่ได้มีหนเดียวนะเว้ยวันนี้วันของกู <laughs>